สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีชาวโลกครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม แล้วคลิปนี้พามาเบิ่งทีมงานเสียโยครับ ทีมงานเสียโยนะครับผมคลิปอ้อยนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่ง kioti ครับ อยู่แถวนี้บ่ค่อยมีดอกนะครับ รถคีบเพิ่นกะจอห์นเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์ เค นะครับผมโตเก่า นี่ จอห์นเดียร์กำมลครับ รุ่นแรกเลยจอห์นเดียร์ขั้นนี่ ติดคีบครับ เนี่ยโอ้ยงามเลยวะ อะไรกลับกล้องครับผม อ่า นี่นะครับ ครับเองครับผมเสียโยครับสองขั้นเลยนะครับ บนแม่อ้อยไหม โอ้ถ่วมหัวเลยครับ ประมาณประมาณเกือบเกือบสามเมตรแหละตัดยอดออกแล้วนะครับ นี่ ขึ้นผู้เดียวครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ไปเที่ยวแล้วครับอยู่เนี่ย
พอจะขึ้นเนี่ยครับ
อ๋อ
พอจะขึ้น ว่ามันลืมแล้วนะ
โอ้ยบ่ลืมผมมาธุระผมมาธุระอยู่ข้างในเนี่ย
เนี่ย อ่า
ก็เลยได้ยินเสียงรถก็เลยย่างเขามาเบิ่งซั่นดอก
อ่า ครับกำลัง ขึ้นกำลังอันนี้อยู่
นี่ครับ kioti ไม่รู้ว่าผมเอิ้นถึกหรือบ่นะครับ K I O T I P X เก้าศูนย์สองศูนย์ ครับ คันนี้นะเป็นเก้าสิบแรงมาครับผม เก้าสิบแรง เบื้องพานนาครับ พานนาไว้แต่กวาดใบครับผม สลับด้านครับ ใบมีดอยู่ข้างบนครับ ไอ้อยู่ข้างบนใบมีดไม่อยู่ข้างล่าง นี่ สกีพาน ยังอยู่ข้างบนเลยนะครับ โอ้คันหมึกไงเลยครับผม เก้าสิบแรง เดี๋ยวเบิ่งเสียโยครับ นี่ เอาเบิ่งจอนเดียวคันนี้ผมบ่เข้าใจกันนะครับว่า รุ่นเก่าๆเนี่ยเพิ่นคือใส่ยางใหญ่มาให้ดีแท้สุดเนาะ ในรุ่นโตใหม่ๆเอาขอบยี่สิบแปดมาใส่ไหมครับ โตหาสิบห้าแรงนะ ตัวนี้มันขอบสามสิบแล้วครับ ยางนาก็ได้สิบสองจุดสี่นะครับ ยางทั่วกันเลยครับเก้าสิบแรงนะนะครับ เนี่ยผมเบิ่งละ ดีผู้ดีตัวนี้ใหญ่กว่า หาสิบห้าแรงยางใหญ่ซ้ำกันเลยครับเก้าสิบแรงนะครับ คีบนาซาสองพันสิบเจ็ด คีบใจเย็นแท้เนาะ สวัสดีครับ เออ ซาลีกะ เทเลอร์กับบ่ใหญ่ปานใดครับ กะห้าสิบสี่สิบห้าสิบแรงก็ลากได้สบายครับคันเทเลอร์ซ้ำนี่ ถ้าเก้ารุ่นเก้าสิบแรงนี่ต้องเผาสิบล้อจัก คันเป็นเผาหกล้อก็ต้องล้อคู่ละไปยาวกว่านี้นะครับ <laughs> ลากสี่สิบห้าสิบตันไปเลยเนี่ยเก้าสิบแรง เทเลอร์น้อยๆซ้ำนี่ต้องสี่สิบห้าสิบแรงครับลากไปลงใกล้ๆนี่ ครับรถคีบ โอ้นายคีบรับจ้างพร้อมนะครับเพราะว่าเห็นติดเบอร์โทรไว้พร้อม เสียโยครับ ศูนย์แปดห้าหกสี่ห้าสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดครับผม ไปลงใส่ครับเสีย ไปลงใส่ ไปลงใส่ครับ
ลงน้ำพองครับ
โอ้น้ำพ่องใส่ไปยักก่อนหน่อย
สองก้อน
ท่วมรักวะ
พวกเพียงหลักนี่แหละ
อ๋อแล่นง่ายวะครับเนี่ย
นะ
ออกให้ง่ายวะใส่เต็ม
ง่ายอยู่ครับ
มีฟรีมีหยังวะครับ
บ่ครับ
วะ
มันบ่เหลือปลาก็แรงมัน มันบ่
โอ้เอาจนหล่อนเลยบ่ครับ เอาจนเกลี้ยงเลยมั้ย
น้อย ครับขอให้เบิ่งดีนะครับ
<laughs>
อ่าบ่นั่นหลายก็สิ อึ้งอาญาแน่
ใส่งานรอบต่ำๆนะครับผม เสียงเหยียบคันเร่งบ่ค่อยบ่ค่อยมีเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาชม kioti ครับ นี่ มองผมอยู่นี่อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับหนองบัวลำพู ผมว่ามันรถค่าย kioti ตระกูลนี่ผมว่ามีคันนี้คันเดียวแล้วครับผม เห็นใช้งานอยู่ใน ในจังหวัดหนองบัวนะครับผมบ่มั่นใจกันว่า อยู่อำเภออื่นสิมีอีกบ่นะครับผมแต่ว่าผม อ่าหาข้อมูลคร่าวๆเบิ่งแล้วล่ะนะครับ อาจจะมีคันนี้คันเดียวนะครับ นี่เอามาลองใช้งาน <laughs> ไอ้ศูนย์เพิ่นนะครับผม ศูนย์เพิ่นก็น่าจะปิดไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเห็นเอารถค่ายนี้มาขายช่วงหนึ่งนะครับเสี่ยโยเพิ่นไปจัดมาแล้วก็ใช้ดีอยู่ครับหกเครื่องเอ่อหกปีเครื่องยังบ่ทันได้ซ่อมอยู่ครับเนี่ยนะครับก็บอกง่ายๆก็คล้ายๆคูโบต้าครับก็พวกเอ่ออะไรต่างๆสิครับ พวกซีลพวกหยังหม้องซ่อมแซมหม้องสึกหรอมันก็คล้ายๆกันครับก็บ่ถือว่าขี้ร้ายก็บ่ถึงว่าเป็นรถจีนแบบใช้ปีสองปีซ่อมจั่งซี้ครับก็ใช้ดีคือกัน แต่ว่าศูนย์ขายเพิ่นเนี่ยมันปิดไปแล้วนะครับผม เนี่ยถามเสี่ยโยเพิ่นว่ารถซื้อมาแล้วศูนย์ปิดไปแล้ว เสียมานี่ไปซื้อไสอะไหล่ <laughs> เพิ่นก็ว่าเทียบเอาเลยครับแต่หัวเกียร์ยังได้แปลงแหมเอาผมว่ารถยี่ห้อนี้มันก็ใช้ดีคือกันนะครับ แต่ว่าเพิ่นคือบ่ขายต่อบุนี่อืมราคาค่าตัวประมาณล้านล้านสี่ครับล้านสี่แสนบาท รวมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าครับผานบ่เอาครับก็เป็นรถที่มียี่ห้อนะครับผมรถที่มียี่ห้อเป็นค่ายดังค่ายหนึ่งแหละครับ อาจจะบ่ดังในประเทศไทยนะครับผมแต่ว่าต่างประเทศเพิ่นก็นิยมใช้คือกันนะครับผม kioti อะไรเพิ่นก็ทนทานแข็งแรงดีอยู่ครับผมนี่หกปีบ่ได้ซ่อมเบิ่งมีแต่ไอ้แปลงเปลี่ยนหัวเกียร์ซื่อครับนี่หัวเกียร์แต่ก่อนเป็นเกียร์สายครับเกียร์สายนี่เอาแปลงใช้แบบเป็นเกียร์คลัตช์ยกแบบนี้เลยนะครับผมมันทนกว่ากันครับ <laughs> หาซื้อใช้บ่มีแปลงแซวเลยนะครับสงสัยน่าจะขายสู่คูโบต้าบ่ได้ก็เลยถอยทัพครับค่ายนี่โอ้ยปล่อยให้ kioti นี่คันเดียวโคโลเลยครับก็โอเคครับใช้งานถือว่าผ่านนะครับผมแบบพวกรายละเอียดพวกทรงพวกหยังของตัวรถก็งามอยู่ครับพวกเกียร์พวกเบาะอิหยังซี้เทคโนโลยีก็โอเคครับแต่ว่าก็เป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังธรรมดาครับน่าจะต้องเหยียบคลัตช์อยู่นะครับถังน้ำมันก็อยู่ด้านล่างน่าจะจัดทรงให้ใส่ประมาณรถตู้แอร์ครับนี่ทรงนี่ถังน้ำมันอยู่ด้านล่างครับ ใส่ใช้ตันครับเนี่ยว่า
สิบกว่าตันนะครับ
สิบ สิบห้าสิบ
ร้านนี้ผสมอ้อย อ่า อ้อยต่อเขาเลยได้สิบสาม
โอ้ ใส่สิบห้าสิบหกตันเบิ่งไป
ว่าเห็นสิบห้าพอเห็นแปะ ร้านนี่ว่าจะสิบห้าตัน
<laughs> นี่ครับอ้อย ครับตาสวัสดีครับ
ครับ
เช็คอ้อยป่ะครับผม
เช็คอ้อย พอตัดตก ก็เช็ค
อ้อยอ้อยเอาของหรือเหมาเพิ่นครับเนี่ย
อ้อยเจ้าของนี่อ้อย้
โอ
เตาที่เพิ่น
โอ้เสาที่เพิ่นปลูกนะครับผม ทางนั้นกับแม่นบ่ครับตา
แม่นหมดล่ะ
จักไรครับอยู่นี่
อยู่นี่ มันมาตั้งแต่พุ่น บ่ สี่สิบอยู่บ่
โอ้ มันอยู่ตัวนี่ ครับ เพราะว่าอ้อยปีนี้เป็นราคาแน่นะครับผม
แล้วแปลงนี่ซ้ำแปลงสี่สิบไร่นี่
เออ นะ อ้อยตาเราไหมมีแต่รุ่นบักสามสี่เมตรครับ ถ้าตัดยอดออกเราก็เหลือบางสามเมตรนี่แหละ รวมยอดก็อีกสี่เมตรกว่าแล้วครับ <laughs> โอ้งามแห้งครับ อันนี้เป็นอ้อยตอแรกครับ ตอแรกมันก็เลยงามแต่ว่าที่ดินทรายนี่ต่อสองบ่เป็นท่าเด้อ นะครับ มันจะบำรุงดีปานใดก็ซ้ำ ตัดออกแล้วก็หญ้าเกิด บ่ค่อยขึ้นครับอ้อย คลิปนี้ก็ พามาชมครับผมเดินทางมา ว่าสิมา เบิ่งงานปรับที่ปรับหน้านะครับผมงานเหมาเพิ่นว่าสิมาเหมาปรับปรับหน้าให้เพิ่นครับ บุกเบิกไปซาวหน้าให้เพิ่น นะครับ ขี่กายมากก็เลยแวะไทยจักหน่อยนะครับ อืม พาเบิ่ง จอห์นเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์โตเก่า ติดคลิปหน้าซาครับ ขั้นบักเอฟเลย ครับนี่ครับผมไคโอตี้ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนใส่เต็มๆครับ คันยัง อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวผมมีเขามาซองมึงอีกนะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจ้าของหน้าเพิ่นน่าจะมาแล้วครับเดี๋ยวไปคุยกับเพิ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง อี พี นะครับเดี๋ยวถ่ายมาให้ชมเต็มเราใส่ออกให้มันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าโอเคสวัสดีครับ